บ่ได้ฝันบ่ได้หยังเลยติ
โอ้ มันฝัน มันฝันโพด กูบ่เชื่อกู กูเชื่อพระธุดงค์ของยายสาย มันลงมายามใดเพิ่นบอกเลข ถืกซุงวด พระธุดงค์องค์
ออกจั่งเว้ากันอยู่นั่นล่ะ ว่าพ่อใหญ่ชัยฝันบ่น้อ ฝันบ่น้อ
ฝันโพด คันกูฝันเห็นแต่คนตาย คนตายแม่นเลยล่ะเลข
บัดนี้งวดที่ให้อัน ตัวใดเกาะ ศูนย์อิหยังเกาะ ให้นี่ ศูนย์อิหยังเกาะ ศูนย์ ว่าศูนย์อิหยังเกาะ ว่าหนึ่ง
078 087 เท่านั้นตั๊ว
078 087 งวดนี้นี่ฝันไปบัดนี้
ฝันโพด
ฝันเป็นตาตามซื้อนำบ่ ฝันเป็นตาโชคตาหมานบ่
ฝันโพด ฝันไปเห็นแต่บ้านเก่า เลขตัวเก่าอย่าลืมเด้อ
ฝันเห็นแต่บ้านเก่า เลขตัวเก่า 37 บ่ หรือ 69
เว้ย เลขตัวมันออกอยู่นั่นหั่นแหม
โอ้ เลขตัวมันออกหว่างหนึ่งหั่น ตัวใดพ่อใหญ่ 69 ติ 69 กับ 66 ติ โอ้ 59 กับ 66 ติ
อยู่ในสมุดกู กูเขียนไว้หมด
ฝันเห็นแต่เลขตัวเก่า โอ้ ฝันเห็นแต่บ้านเก่า
ฝันไปอยู่แต่บ้านเก่า นอนเมียขึ้น หลับลงไปอยู่บ้านเก่า ก็บ้านเก่ากูแหละ บ้านหนองแปน
เออ ก็บ้านเก่าล่ะ บ้านหนองแปน
บ้านกูเกิดแหละ เฮือนกูเกิดก็หลังนั้นนี่ เอ้ย กูก็อยู่บ้านนี่ กูไปฝันเห็นแต่บ้านเก่า บ้านเก่า เลขตัวเก่า เลขตัวที่ออกผ่านมาว่าหั่น ซื้อโลด
ซื้อโลดนี่ ซื้อตัวใด บ้านเลขที่หลังเก่านี่ตัวใด บ้านเลขที่หลังนั้นตัวใดบัดนี้
เว้ย กูบ่ได้ฝันหาเฮือนหลังนั้นเนาะ กูว่าอยู่บ้านเก่าเนาะ อันไปเอาสมุดกูมากันน่ะน้อย สมุดอันขาวๆ กูน่ะ
เอามาให้พ่อใหญ่ นั่นล่ะ อยู่นั่นล่ะ อยู่เตียงนั่นล่ะ
อยู่หั่นล่ะ
เอา ยิ้มไปเอาสมุดอยู่เตียงมาให้พ่อใหญ่
โอ้ย
พ่อใหญ่ลาวสิเอาเลขให้เบิ่ง
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
อยู่ในเฮือนมันก็เย็นเนาะ
ตากู
เอา คือใส่แว่นตาอยู่ คือสิได้ถอด
มันเบิ่งตัวเลข
อยู่ไส
บ่เห็น นี่พระธรรมยุตองค์นี่ 087 นี่เลข
เลขประจำวันที่ 16 ตุลา 2567
เออ
โอ้ จดไว้สู่อาจารย์ตัวนี้ หม่องใดตรงกันแน่
มันก็เข้ากันนี่ 87
87
เพราะว่านี่ก็ปู่ธุดงค์
87 81
เออ ปู่ธุดงค์อุบลก็มา 887
โอ้
อันนี้ก็ปู่ธุดงค์ 087 นี่ แต่ว่านี่แหละเลข
เหยียบไว้เลยเหรอวะติ
เออ เลขตัวนี้
โอ้
ก็เฮ็ดไว้องค์ใดคิว ก็ซื้อนำ แต่มันบ่มีผู้มาขายเลย
<laughs> ลอตเตอรี่บ่ขี่ไกล โอ้
มันบ่ได้ซื้ออยู่บ้านนี่ มันบ่มี
โอ้ พุ้นน่ะ ได้สองใบพุ้นน่ะ ซื้อไว้สองใบพุ้นน่ะ นั่นล่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ เอ้ย
นั่น
เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ
อยากถืกหวยเล่นเลย 087 87 จะสิลืมหนึ่งนั่นล่ะ มัน 57 กับ 1 มันเบียดกัน
7 กับ 1 อันเดียวกันล่ะ